ไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คนค้าขายออนไลน์เนาะ แล้ววันนี้เราคงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า FC ที่ติดตามเป็นเงาที่เรามองไม่เห็นน่ะอาจจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตให้กับเพื่อนๆที่รักได้นะคะ คือบางคนนะคะเราทำงานมาทั้งชีวิตถูกไหมกว่าคนที่จะเก็บเงินได้ล้านหนึ่งเนี่ย แล้ววันดีคืนดีอ่ะมันมาย้อนหลังแล้วมันไม่ใช่แบบบาท2บาทไงพวกเราถ้ามีรายได้อ่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือไม่ใช่ก็ตามอะค่ะวันนี้ภาษีโคตรโคตรโคตรสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนเลยค่ะเวลาที่เรารับรายได้ แล้วเราอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีของทางกรมสรรพากรเขา อายุความทางภาษีที่สรรพากรจะเอากลับมาย้อนหลังทางภาษีเราได้ถึง10ปีจ้ะรายได้ตอนปี 63 คุณบวกไปเลยค่ะ10 ปียันปี 73 มันจะสัมพันธ์กันกับเรื่องของภาษี e-payment หรือภาษีจากการรับรู้รายได้ของเราถ้ามันเกินเกณฑ์ที่แบงก์ non bank e-wallet ต้องนำส่งกรมสรรพากรก็ 10 ปีเช่นกัน ที่ผ่านมามีใครไหมที่ฟังพี่อยู่นะวันนี้คุณเองอะค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจมหาศาลคุณบอกว่าวันนี้ คุณมีรายได้เป็นหลัก10 ล้าน100 ล้านต้องระวังนะข้อมูลของเราอะค่ะมันเหมือนกับว่าวันนี้คือภาพที่เราสื่อออกไปอะค่ะมันคือสิ่งที่จะทำให้อะค่ะสรรพากรสามารถที่จะเอาข้อมูลพวกนี้ค่ะมาตรวจสอบได้เสมอนะเพราะอย่างบางคนที่ทำธุรกิจ MLM ต่างๆภาพคือสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกคุณทุกๆคนจริงไหมแล้วเจ้าของแบรนด์ต่างๆโน่นนี่นั่นบางคนคิดว่าวันนี้ถ้าเราเองอะค่ะ มีคนดูแลเรื่องของบัญชีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะว่าเอกสารหลักฐานต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่เอามาใช้กับสรรพากรมันอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้จากความไม่รู้ของเราก็ได้นะคะเราต้องรู้ก่อนนะเวลาการรับรายได้เงินได้ที่คุณรับมันคือเงินได้ประเภทไหนเพราะว่าการรู้ประเภทของรายได้มันจะรู้ว่าวันนี้คุณต้องเอารายได้ของเราอะค่ะมายื่นแบบแสดงรายการกับสรรพากรแบบไหนบ้างการวางแผนภาษีที่ถูกต้องเราต้องรู้จักที่จะใช้ช่องของกฎหมายเป็นคือถ้ามันมีกฎหมายคุณไม่เอาสิทธิประโยชน์ทางภาษีมาใช้คุณไม่รู้วิธีการก็เท่ากับเงินในกระเป๋าที่อาจจะต้องสูญเสียเวลาเราทำธุรกิจในรูปของบุคคลมันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมันจะมีเรื่องของค่าลดหย่อนคุณก็ต้องมาดูว่าวันนี้คุณจะเอาค่าใช้จ่ายที่มีมาใช้แบบไหนกับทางกรมสรรพากรบางครั้งอาหารในการยื่นแบบของเราอาจจะไม่ต้องเสียภาษีสมมุติว่าถ้าคุณเป็นคนค้าขายออนไลน์คุณเป็นคนโสดอะค่ะแค่คุณมีเงินได้ 60,000 บาทอะค่ะคุณก็ต้องยื่นแบบให้สรรพากรเขาแล้วนะเว้ยถ้าคุณสมรสอะ120,000คุณต้องยื่นแบบถ้าเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์ค่ะเขาเรียกว่ารายได้ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา6 เดือนแรกคุณก็ต้องยื่นกลางปีที่ว่าภงด94ก่อนพอตอนสิ้นปีคุณก็ต้องเอารายได้แต่1 มกราถึง31 ธันวานะคะมายื่นที่เรียกว่าตัวภงด 90 ถ้า 94 ตอนกลางปีของเราอะเรายื่นไปแล้วอะสมมติเรามีภาษี 5,000 พอตอนปลายปีรวมๆแล้วคุณมีภาษีที่ต้องเสียสัก 10,000 คุณก็จ่ายส่วนต่างเพิ่มอีก 5,000 แล้วเวลาถ้าเราทำธุรกิจประเภท 40 วงเล็บ 8 ใช่ไหมคุณจะเอาค่าใช้จ่ายมาใช้กับสรรพากรได้แบบไหนบ้าง ถ้าเป็นคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ถ้าต้นทุนของเราอ่ะมันมากกว่า 60% คุณก็ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะเก็บบิลทำบิลค่าใช้จ่าย แต่ถ้าคุณไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้น เพราะวันนี้ที่ผ่านมาคุณไม่เคยเก็บเลย คุณก็ยังสามารถเอาค่าใช้จ่ายแบบเหมาๆมาใช้กับสรรพากรได้ แต่ถ้าสินค้าที่เราขายหรือบริการมันเกิน1.8 ล้าน ถ้าเราไม่ได้ขายพวกพืชผลทางการเกษตรอย่างเงี้ยเกิน1.8 ล้านคุณก็ต้องระวังเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับนักธุรกิจหลายๆคนหนักมาก แต่ถ้าเรามีความรู้ในหนังสือเล่มนี้เราไม่ต้องเสียภาษีแพงๆให้สรรพากรนะ คุณจะรู้เรื่องของกฎหมาย คุณจะรู้ช่องของกฎหมายที่แบบถูกต้องนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องถูกกฎหมาย 100% ถ้าคุณมาฟังพี่นวลนะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนทำธุรกิจอะไรก็ตาม ให้กลับไปเช็คว่าที่ผ่านมาข้อมูลในการรับรายได้ของเราอะค่ะ มันถึงเกณฑ์ถูกส่งกรมสรรพากรไปบ้างแล้วยัง เพื่อนๆก็ไปเช็คข้อมูลอย่างที่พี่นวลบอกในเบื้องต้นก่อน ว่าวันนี้ถ้าเราอะข้อมูลในการรับเงินของเพื่อนๆอะมันถูกนำส่งกรมสรรพากรไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงเวลาแล้วยัง ที่เราอะต้องเรียนรู้ภาษีแล้วแหละพี่นวลว่า